ภาค SME ที่เปราะบางเนี่ยมันนำมาสู่ บริษัทที่เป็นซอมบี้นะครับเรียกว่าไม่รู้จะไปต่อมองไปข้างหน้าทำธุรกิจไปก็อาจจะไม่ sustainable ไม่ยั่งยืนละเราสแกนออกมาแล้วเนี่ยคือพบว่า 10% เรียกว่าแทบจะเป็นบริษัทที่กลายเป็นเรียกว่าซอมบี้ไปแล้ว ตีกันประมาณสักแสนบริษัท แล้วถ้ามองในส่วนถัดมากลุ่มที่เปราะบางก็มีอีกประมาณสัก 35% นะครับก็คือประมาณสัก 300,000 บริษัทละ Zombie Firm เนี่ยคือเรียกว่าเป็นบริษัทที่จดทะเบียนขึ้นมาเป็นนิติบุคคลนะครับคิดว่ามีเป้าหมายในการประกอบธุรกิจแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าไปดูผลการดำเนินงานเนี่ย เรียกว่ารายได้สุทธิต่อเนื่องหลังหักค่าใช้จ่ายอย่างเงี้ยครับแทบจะไม่ได้ ยั่งยืนเลยนะครับหรือว่าถ้าเทียบกันแบบ กับภาระดอกเบี้ยที่เขาต้องมีเนี่ยเรียกว่ารายได้หลังหักค่าใช้จ่ายสุทธิเนี่ยยังไม่พอจะจ่าย ภาระดอกเบี้ยเลยคือในทางเทคนิคเนี่ยจะเรียกว่ามองเราดู balance sheet เขาย้อนกลับไป 2-3 ปีนะครับว่ารายได้สุทธิเนี่ย เป็นบวกต่อเนื่องไหม แล้วจริงๆพอที่จะจ่ายภาระดอกเบี้ยไหมนะครับหรือว่าสิ่งที่ตลาดมองว่า interest coverage ratio Zombie Firm เป็นบริษัทเรียกว่าที่จดทะเบียนขึ้นมาแต่ว่าไม่ได้มีการค้าขายที่มีนัยสำคัญนะครับหรือว่ากิจการหรือ business model ที่สร้างรายได้ อย่างชัดเจนนะครับก็อาจจะเรียกว่าตั้งบริษัทขึ้นมาแล้วก็ไม่รู้ว่า operate ไปเพื่อผลการดำเนินงานแบบไหน Zombie Firm ส่วนใหญ่ถ้าไปดูในประเทศเราเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็นอยู่ใน sector SME นะครับแต่ก็ต้องบอกว่ามันก็สะท้อนภาพว่า SME ไทยเนี่ยยังอยู่ในสภาวะเปราะบางมากนะครับจริงๆตั้งแต่ก่อนเข้าวิกฤตโควิดแล้ว SME ไทยก็เรียกว่าก็เหนื่อยอยู่แล้วนะครับพอเจอโควิดเข้าไปอีกอาการหนักนะครับแล้วพอมาเจออย่างตอนนี้เป็นสงครามการค้านะครับนโยบายภาษีทรัมป์ความยากลำบากของ SME เนี่ยมันก็จะมากขึ้นเข้าไปอีกนะครับแต่ว่าจริงๆอยากจะเรียนว่าภาค SME ที่เปราะบางเนี่ยมันนำมาสู่ บริษัทที่เป็นซอมบี้นะครับก็คือเรียกว่าไม่รู้จะไปต่อมองไปข้างหน้าทำธุรกิจไปก็อาจจะไม่ sustainable ไม่ยั่งยืนละก็ต้องมาดูว่าจริงๆแล้วเขาอยู่ในกิจการประเภทไหนถ้าเราแบ่งกันง่ายๆเนี่ยแบ่งเป็น3ประเภทนะครับ SME ที่อยู่ในภาคอุตสาหกรรมนะครับกับ SME ที่อยู่ในภาคบริการนะครับแล้วก็ SME ที่อยู่ในภาคการซื้อค้าขายนะครับ3 sector นี้ก็คือเป็นภาพรวมๆของกิจการที่เป็น SME ของไทยละต้องบอกว่าใน landscape เนี่ยถ้าเราดูสแกนงบการเงินแล้วกันของบริษัทนิติบุคคลไทยเนี่ยตอนนี้มีอยู่ประมาณ 900,000 กว่า บริษัทนะครับรวมห้างหุ้นส่วนจำกัดรวมต่างๆด้วยเราสแกนออกมาแล้วเนี่ยคือพบว่า 10% เรียกว่าแทบจะเป็นบริษัทที่กลายเป็นเรียกว่าซอมบี้ไปแล้วก็คือผลการดำเนินงานรายได้สุทธินะครับ EBIT ที่ตลาดมักเรียกว่า EBITDA ต่างๆเรียกว่าติดลบนะครับแล้วก็ไม่พอแม้แต่จะจ่ายภาระดอกเบี้ยเป็น 10% ก็เรียกตีกันประมาณสักแสนบริษัทแล้วถ้ามองในส่วนถัดมากลุ่มที่เปราะบางก็มีอีกประมาณสัก 35% นะครับก็คือประมาณสัก 300,000 บริษัทแหละที่เรียกว่าไม่มีความต่อเนื่องและกันในความสามารถการสร้างกำไรสุทธิ เพื่อที่จะทำธุรกิจไปข้างหน้าได้นะครับอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงเหมือนกันแต่ก็ต้องบอกว่า ในกลุ่มธุรกิจ SME เนี่ยก็มีอีก 500,000 บริษัทนะครับที่ยังไปได้แต่ว่าเวลาแต่ละ sector เนี่ยก็จะโดนผลกระทบไม่เหมือนกันอย่างช่วงที่ผ่านมาถ้าเป็น กลุ่มที่เปราะบางก่อนเนี่ย ยุคก่อนโควิดนะครับต้องบอกว่าเป็นอุตสาหกรรมการผลิตที่เรียกว่า ตอนนั้น SME โดนมีการแข่งขันมากขึ้นจากสินค้าต่างประเทศนะครับพอตอนโควิดปุ๊บเนี่ยภาคบริการแน่นอนโรงแรมร้านอาหารกิจการต่างๆโดนกระทบทีนี้พอมายุคหลังโควิดเนี่ยมีสินค้าจีนเข้ามาตีตลาดเยอะตรงนี้กระทบทั้งภาคผลิตภาคการผลิตนะครับแล้วก็กระทบ SME ที่เป็นภาคการค้าขายด้วยเพราะว่าเรามีการขายตรงผ่านแพลตฟอร์มจะเป็นแพลตฟอร์มไทยแพลตฟอร์มจีนต่างๆเข้ามามากขึ้นครับก็โดนแข่งขันเข้าไปมากขึ้นฉะนั้นตรงนี้เรียกว่าตอนนี้ทั้ง3 sector หลักๆเลยแล้วกันทั้งภาคการผลิตภาคการบริการภาคการค้าเนี่ย ก็เรียกว่าเหนื่อย ผมว่าจริงๆวิธีการสังเกต Zombie Firm เนี่ยมันก็เป็นวิธีการดูงบทั่วไปได้เลยซึ่ง applicable ไม่ใช่แค่ SME บริษัทขนาดใหญ่ก็เหมือนกันผมว่ายุคนี้มันเป็นยุคที่เรียกว่าการดู EBITDA นะครับดู EBIT earning before interest and tax เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญฉะนั้นการดูรายได้สุทธิแล้วกันหลังหักค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วเนี่ยมันเติบโตได้อย่างยั่งยืนมันพอที่จะ cover ค่าใช้จ่ายในการดำเนินการหรือเปล่า ไปได้กี่ไซเคิล ไปได้กี่รอบเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ผมว่าตลาดจับตามองมากขึ้นจริงๆเราดูเราใช้มาตรฐานว่าถ้าดูงบต่อกันสัก3ปีเนี่ยแล้วโอ้โหถ้า3ปีต่อกันไม่ไหวเนี่ย ก็เรียกว่าก็มันก็คงอาจจะเหนื่อยละหรือไม่ก็อาจจะจงใจทำให้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับฉะนั้นก็ตัดกันที่ผมว่าดูความต่อเนื่องของงบผมคิดว่าถ้าบริษัทขนาดใหญ่เนี่ยการที่จะมี บริษัทที่ไม่ active แล้วกันมันเป็นเรื่องโครงสร้างทางธุรกิจว่าจะต้องมี holding company นะครับหรือว่าเป็นเหตุผลทางภาษีนะครับก็คือ tax optimization ซึ่งตรงนี้มันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าก็แฝงอยู่ในกลุ่มธุรกิจที่ไม่ active เหมือนกัน นะครับก็อาจจะตั้งขึ้นมาเป็นเพื่อโครงสร้างเป็น holding company ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็คงพอมีแหละครับแต่ว่ามันก็ไม่น่าจะใช่หลักใหญ่ที่มากันที เป็นแสนแสน firm ผมคิดว่ามันเป็นไปตามข้อจำกัดของทางตลาดหลักทรัพย์ต่างๆอยู่แล้วแล้วก็กรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับผมคิดว่า อันนั้นก็เป็นโครงสร้างทางธุรกิจอย่างหนึ่งในการบริหารโครงสร้างนะครับ ฉากทัศน์ของเศรษฐกิจที่มองไปตอนนี้ปีนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นปีที่ยากนะครับมอง landscape เนี่ยเรียกว่าแทบจะอ่านอนาคตยากเลยความไม่แน่นอนสูงมากนะครับ SME ไทยเนี่ยผมว่าปัญหาหลักที่ตอนนี้เจออยู่เนี่ย คือการทะลักเข้ามาของสินค้าจีนนะครับตอนนี้เราอาจจะพูดกันว่าโอเคทางทรัมป์ประธานาธิบดีทรัมป์เพิ่งขึ้นภาษี reciprocal tax เรา 36% ต่างๆกระทบเราแน่นอนแต่ต้องเรียนว่าปัจจัยตรงนี้เนี่ยกระทบ SME ตรงๆน้อยกว่า SME ไทยเนี่ยส่งออกไม่ได้เยอะเท่ากับบริษัทขนาดใหญ่แต่ว่าการที่ มีสงครามการค้าเกิดขึ้นเนี่ย แล้วจีนโดนภาษีเข้าไปเนี่ยจากสหรัฐแล้วเกิดมีการสงครามภาษีกันเกิดขึ้นเนี่ยสุดท้าย capacity ที่เหลือของจีนนะครับเรียกว่า oversupply ก็จะไหลเข้ามาใน ตลาดเราเพราะว่าเขาไปขายที่นู่นไม่ได้เขาก็ต้องมาทิ้งไว้ที่เรามาขายที่เราครับด้วยราคาที่ตัดลงตรงนี้เรียกว่าเป็นคู่แข่งตรงๆเลยกับ SME ไทยนะครับฉะนั้นนี่เป็นเรื่องที่หนึ่งคือ เจอ ผลทางอ้อมของสงครามทางการค้าที่เป็นผลทางตรงกระทบ SME เราผ่าน การเข้ามาของสินค้าจีนเนี่ยแหละครับเพราะว่ากระทบทั้งภาคอุตสาหกรรมภาคการค้านะครับ มองไปอีกทางนึงนะครับเศรษฐกิจโลกเป็นแบบนี้นะครับเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะไม่ได้ฟื้นมาตามที่คาดตอนแรกเราคิดว่าปีนี้เนี่ยโอกาสที่นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาในไทยจะถึง38ล้านคนตอนนี้พอดูเศรษฐกิจจีนออกมาเป็นอย่างนี้สงครามการค้าเป็นแบบนี้นะครับโอกาสที่การท่องเที่ยวไทยอาจจะไปไม่ถึงพอไปไม่ถึงเป้าแน่นอน SME ที่อยู่ใน ธุรกิจบริการซึ่งก็คือหลักๆโรงแรมร้านอาหารบันเทิงต่างๆเนี่ยเรียกว่าก็จะได้รับผลกระทบตามไปด้วยอันนี้ก็เป็น2ประเด็นหลักๆที่ผมว่า SME ไทยเจอปัญหาอยู่
ไม่แน่ใจว่ากลุ่มสินค้าที่จากจีนที่จะมากระทบ SME บ้านเราเนี่ยเป็นกลุ่มสินค้าประเภทไหนที่มีความเสี่ยงบ้างอะครับ
ผมว่าจริงๆเราจะเริ่มเห็นนะครับผมว่าทุกท่านทราบเพราะว่าเวลาเราสั่งของเนี่ยจากของจากจีนก็จะถูกกว่ามากนะฉะนั้นสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยมาก่อนแน่แต่เราพบว่าตอนนี้มันเริ่ม การแข่งขันมันเริ่มไปจนถึงสินค้าที่มันซับซ้อนขึ้นอย่างอุตสาหกรรมเคมีภัณฑ์เมล็ดพลาสติกต่างๆเนี่ยเราโดนสินค้าจีนตีเหล็กเนี่ยเราโดนสินค้าจีนตีนะครับต้องบอกว่าในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เหล็กนะครับ เคมีภัณฑ์อย่างเงี้ย ถ้าดูมูลค่าการนำเข้าสินค้าจากจีนเนี่ยนี่ยังไม่นับว่าคนจีนมาถือหุ้นในบริษัทไทยและเป็นบริษัทจีนหรือเปล่านะครับ การนำเข้าของไทยจากจีนเนี่ยในแต่ละอุตสาหกรรม ที่ผมกล่าวไป3อุตสาหกรรมเนี่ยเมื่อเทียบกับรายได้ต่อปีนะคือการนำเข้าต่อปีกับรายได้ต่อปีเนี่ยบางทีการนำเข้าเนี่ยมูลค่าเกิน1ใน4เลยนะของรายได้ต่อปีฉะนั้นหมายความว่าพูดง่ายๆว่า1ใน4ของรายได้บริษัทไทยใน sector นั้นๆเนี่ยโดนจีนแย่งไป จากสินค้านำเข้าของจีน
SME ไทยที่เป็น supply chain ของกลุ่ม corporate ใหญ่เนี่ยที่ส่งออกไปเนี่ยเขาจะได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนฮะจากภาษีที่มันเกิดขึ้น
ต้องเรียนว่าผลกระทบอาจจะมีบ้างนะครับคืออาจจะในกลุ่ม เรียกว่าชิ้นส่วนยานยนต์แล้วกันที่เรามีการส่งออกไปแล้วก็มีโครงสร้างกลุ่ม SME เรามีทำอยู่ใน supply chain ของชิ้นส่วนยานยนต์เหมือนกันอย่างเงี้ยคงได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะแต่ว่าถ้ามองถึง supply chain อื่นๆที่ใหญ่แล้ว ลงไปถึง SME ลึกๆเนี่ยที่ได้รับผลกระทบตรงๆจากการส่งออกจริงๆถ้ามองไป sector อื่นๆอย่างอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆจริงๆก็ไม่ได้เยอะมากที่ไหลลงไปถึง SME ต้องบอกเลยว่าเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเป็นอุตสาหกรรมที่ เรียกว่าประเทศไทยเนี่ยอาจจะมีความสามารถในการแข่งขันที่น้อยลงละอย่าง อุตสาหกรรมที่เป็นค้าขายสินค้าที่เป็น สินค้าไม่ได้ซับซ้อนอะไรเนี่ยนะครับคือเป็นสินค้าเพื่ออุปโภคบริโภค เนี่ยโดนสินค้า จากต่างชาติเข้ามาตีได้เยอะมากหรือว่ากลุ่ม textile สิ่งทอทำ jewelry accessory ผมว่ากระทบการแข่งขันเยอะหรือว่าอย่างในกลุ่มเคมีภัณฑ์ก็ตามก็โดนสินค้าจีนเรียกว่าเข้ามาตีตลาดค่อนข้างเยอะมากคือต้องเรียนว่า SME ไทยเนี่ยนะครับจากแรงงานกำลังแรงงานที่มีการจ้างงานในไทย40ล้านคนเนี่ย SME ไทยเนี่ยน่าจะเรียกว่าจ้างงานไปประมาณสักเกินครึ่งละ20กว่าล้านคน นะครับ เรามองกันว่าโครงสร้างการจ้างงานเป็นอย่างไรเนี่ยแน่นอนบางส่วนอยู่ที่เป็นภาคเกษตรกรนะครับรัฐเนี่ยอาจจะไปบางส่วนนะครับแต่ถ้าดูบริษัทใหญ่ๆเนี่ย บริษัทขนาดใหญ่เนี่ยจ้างงานแค่ประมาณ5ล้านคนแต่ SME ไทยเนี่ยเนื่องจากกระจายตัวเข้าไป ทั่วถึงทั้งประเทศทั้งภูมิภาคนะครับก็จ้างงานประมาณ22ล้านคนฉะนั้นเราพูดกันถึงเรียกว่าแทบจะเกินครึ่งของการจ้างงานไทยที่ต้องพึ่งพาการไปได้การไปต่อได้ของ SME ไทยฉะนั้นการที่บริษัท SME เนี่ยตกมาเป็น Zombie Firm หรือว่าติดอยู่ในสถานะที่ใกล้ซอมบี้นะครับเรียกว่า operate ไปได้มองไปข้างหน้าแล้วไปไม่ยั่งยืนเนี่ยมันก็กระทบต่อการจ้างงานก็แรงงานของไทยเหมือนกันผลกระทบเศรษฐกิจเนี่ยจากปัญหานี้มันมีมาต่อเนื่องละแม้แต่ตั้งแต่ก่อนโควิดนะครับ ต้องเรียนว่าช่วงเรียกว่า 3-4 ปีก่อนโควิดเนี่ยก็คือ SME ไทยก็เริ่มออกอาการละนะครับว่าความสามารถในการแข่งขันลดลงตอนนี้พอมาเจอหลายๆวิกฤตซ้อนๆกันเข้าไปเนี่ยก็อาจจะอ่อนไหวเปราะบางยิ่งขึ้นเข้าไปอีกผลกระทบตรงนี้ต้องบอกว่าทำให้เศรษฐกิจไทยชะลอลงมาตั้งแต่แรกแล้วครับเราจะเห็นว่าเศรษฐกิจไทยที่ผ่านมามองกลับไป5ปีย้อนหลังเนี่ยถ้าปีไหนโตได้เกิน 3% เนี่ยเรียกว่า ดีใจกันละนะครับกลายเป็นเราชินละที่เราจะโตไม่ถึง 3% ในขณะที่เศรษฐกิจอื่นๆแน่นอนเขาอาจจะแก่น้อยกว่าเราเราอาจจะประชากร aging population เยอะนะครับเรามีความสามารถในการแข่งขันโดน compromise แต่ว่ามองต่างๆเนี่ยคือประเทศอื่นเขาโตกันที่4ที่ 5% ที่ 6% นะครับของเราพอโตอย่างเงี้ยมันก็ออกอาการละซึ่งจริงๆมันก็เป็น ผลมาจากภาค SME ที่เปราะบางแหละครับ ต้องเรียนว่าการเติบโตผ่าน SME เนี่ย เป็นการเติบโตที่กระจายตัว นะครับกระจายไปทุกภูมิภาคกระจายไปสู่แรงงานเมื่อกี้เราพูดกันแล้วเป็น20ล้านคนนะครับถ้าเทียบกับบริษัทใหญ่ๆอาจจะส่งออกเยอะทำให้เศรษฐกิจไทยโตเพราะว่าส่งออกอาจจะโตได้ 7-8% ก่อนอาจจะยิ่งเร่งส่งกันอีกก่อนทรัมป์จะประกาศภาษี 36% นะครับแต่ตรงนี้บริษัทใหญ่ๆอย่าลืมว่า เจ้าของบริษัทใหญ่ๆผู้ถือหุ้นเองบางทีอาจจะเป็นต่างชาติแล้วก็การจ้างงานบริษัทใหญ่ๆเนี่ย น้อยนะครับก็เพราะมีการใช้ automation เครื่องจักรต่างๆสายพานการผลิตเยอะพึ่งพาแรงงานน้อยแต่ SME ไทยปฏิเสธไม่ได้ว่ายังจ้างงานเยอะ ครับตรงนี้มันก็เป็นการกระจายรายได้พอ sector ตรงนี้มันเรียกว่ามัน resource allocate ให้กับประเทศจัดสรรทรัพยากรออกกระจายออกไปไม่ได้เนี่ย ก็เรียกว่าติดขัดกันไปจนถึงภาคครัวเรือน นะครับก็ไปกระทบปัญหาเรื่องรายได้ครัวเรือน การกระจายรายได้ของครัวเรือนเข้าไป ผมว่า2เรื่องครับเรื่องแรกเนี่ยที่เป็นปัญหาหลักเลยคือความสามารถในการแข่งขันของ SME ไทยจะอยู่ที่ไหนซึ่ง ต้องบอกว่าภาคเอกชนไทยจริงๆแข็งแกร่งและปรับตัวได้แต่ก็ต้องบอกว่าความสามารถในการปรับตัวเนี่ยอยู่ในบริษัทใหญ่ๆบริษัทขนาดใหญ่เนี่ยมี retain earning ที่สะสมมามีความ ทางเลือกของการส่งออกตลาดนะครับมี diversify นะครับเรียกว่ากระจายไปหาตลาดใหม่ๆได้เก่งกว่า SME เนี่ยความสามารถในการแข่งขันน้อยกว่าฉะนั้นเวลาเจอสินค้าจีนเข้ามาตีตลาดปุ๊บเนี่ย เรียกว่าแทบจะไม่มีทางเลือกในการสร้างตลาดใหม่ๆ นะครับฉะนั้นความสามารถในการแข่งขันในเชิงการหาทางเลือกตลาดใหม่ลูกค้าใหม่หรือการผลิตสินค้าใหม่ๆจริงๆมีน้อยกว่านะครับ นี่ผมมองว่าปัญหานี้ภาครัฐก็ต้องเข้ามาช่วยเพื่อสร้างโอกาสทำ business matching นะครับแล้วก็อาจจะต้องมีเรียกว่า road map ว่าอุตสาหกรรมไหนจะโตไปแบบไหนและที่สำคัญเนี่ยไม่ใช่โตแค่บริษัทใหญ่แต่พา SME เนี่ยโตไปด้วย as a supply chain คือพี่ใหญ่พาน้องเล็กโตขึ้นไปด้วยกัน ซึ่งเราก็อยากได้นโยบายแบบนี้แหละครับจากทางภาครัฐเข้ามาไกด์ผมเชื่อว่าภาคเอกชนหรือว่าระบบธนาคารพาณิชย์เนี่ยพร้อมที่จะทำงานด้วยกันอยู่แล้วส่วนเรื่องที่2เนี่ยต้องเรียนว่าก็เป็นทัศนคติหรือเป็น attitude ของ SME ไทยเองที่บางทีอาจจะไม่ยอมปรับตัวให้เป็นธุรกิจแบบใหม่นะครับเรากลับไปเรื่องตรงๆเลยก็คืออย่างเราคุยกันมานานเรื่องบัญชีเดียวบางทีการที่เราเห็น zombie firm เยอะเนี่ย อาจจะไม่ได้หมายความว่าเขา operate เราไม่ได้กำไรก็ได้นะแต่อาจจะหมายความว่าเขาได้รายได้แต่เขาไม่ได้สื่อรายได้มาให้มันผลขาดทุนจริงๆมันอาจจะเยอะกว่าเพื่อเหตุผลทางภาษีเลยก็ตามตรงนี้มันก็เป็นหลักคิดว่าจริงๆ SME ไทยเนี่ยถ้าจะโตไปได้เนี่ยต้องคิดยาวๆว่าโตแล้วจะโตขึ้นไปเป็นอะไรไม่ใช่ขายแบบอยู่ไปวันๆนะครับตรงนี้มันก็กลับมาถึงเรื่องของ ทำไม SME ไทยทำอย่างไรให้ SME ไทยเนี่ยเข้าระบบได้มากขึ้น ซึ่งตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นโจทย์ของ SME อย่างเดียวเนาะเพราะว่าถ้าเทียบกัน อย่างแฟร์ๆแล้วเนี่ยคือ ถ้าเป็นบริษัทขนาดใหญ่นะครับเข้ามาบน BOI ได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีเนี่ย ภาษีที่จ่ายเนี่ยภาษีนิติบุคคลละกันภาษี นิติบุคเงินได้นิติบุคคลถ้าเทียบกับ SME เนี่ยเรา พูดต่างกัน 20% กับ ไม่ถึง 10% เลยฉะนั้นอันนี้จริงๆมันก็เป็นแฮนดิแคป ของ SME อยู่แล้วนะคือเอ๊ะ โดนภาษีเยอะกว่าหรือเปล่า กว่าบริษัทขนาดใหญ่ที่ได้สิทธิประโยชน์ทางภาษี ฉะนั้นตรงนี้มันก็กลับมาเพราะว่ามันเป็นเหลี่ยมของภาครัฐและการออกแบบนโยบายเหมือนกันที่จะทำไงให้ SME ไทยเนี่ยมีความสามารถในการแข่งขันและ ทางภาษีเนี่ยก็ competitive ด้วยแต่ในทางกลับกัน รายได้ก็ต้องจัดเก็บเนาะ SME ไทยก็ต้องยอมเข้าระบบฉะนั้นมันจะ เรียกว่ามี mechanism design การวางโครงสร้างยังไงให้ SME ไทยเนี่ย เข้ามาในระบบ แล้วก็มีความสามารถในการแข่งขันทั้งในเชิงโครงสร้างทางภาษี แล้วก็ในเชิงโครงสร้างทางธุรกิจ business model ผมว่าประเทศกลุ่มประเทศที่เรียกว่าทำธุรกิจ SME ให้โตขึ้นมาเรียกว่าหลีกเลี่ยงภาวะซอมบี้ได้เนี่ยจริงๆมีหลากหลายประเทศนะครับอย่างสิงคโปร์หรือออสเตรเลียเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีคือผมว่าหลักมันคือทำยังไงให้เขามีความสามารถในการแข่งขันและให้เขาเข้ามาเข้าระบบเพราะว่าการที่1โอเคไม่มีความสามารถในการแข่งขันแน่นอนมันไปไม่ sustainable อยู่แล้วพอวันหนึ่งโตได้หรือว่าพอขายได้นะครับเริ่มมีความสามารถ แต่ไม่ยอมเข้าระบบสุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่สามารถจะภาครัฐเข้าไปช่วยดูแลมาตรการอะไรต่างๆได้จริงๆลองคิดนะครับว่าถ้าประเทศไทยเราเนี่ยมีการปรับโครงสร้างทั้งภาษีนะครับและโครงสร้างการอุดหนุนหลายๆอย่างเนี่ยถ้า SME ไทยเข้าระบบได้เนี่ยมันจะทำให้รายได้ของประเทศ เยอะขึ้นและจริงๆรายได้เนี่ยก็เอามาเป็นรายจ่ายภาครัฐที่ช่วยขับเคลื่อน SME ได้ตรงนี้เนี่ยจะทำยังไงให้ SME เข้ามาอยู่ในโฟลว์นี้ฉะนั้นคือเขาต้องมีรายได้ที่อยู่ได้และเขาก็ ต้องมีการจ่ายภาษีแต่ว่าจริงๆภาษีนั้นเนี่ยเม็ดเงินเนี่ยกลับมาช่วย SME ผมคิดว่ามันมีความคล้ายกันบางอย่างเนาะคือมันคือ aging economy นะครับแล้วมันก็คือเรื่องของอุตสาหกรรมที่โครงสร้างที่เปลี่ยนไปผมว่าญี่ปุ่นกับไทยมีความคล้ายกันก็คือเขาอาจจะแก่กว่าเราแต่เราก็เริ่มแก่เหมือนกันฉะนั้นแน่นอนการเปลี่ยนถ่ายกิจการช่วงกิจการมันเปลี่ยนไปฉะนั้นบริษัทที่เลิกปิดกิจการไปมันก็จะมีเยอะหรือว่าไม่ active อย่างที่2มันกลับมาถามว่าเอ๊ะถ้าดูโครงสร้างการส่งออกไทยเนี่ยคือเราต่างจากเวียดนามมากคือ10ปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าดู item ที่เราส่งออกในเชิงโค้ดของกรมศุลกากรแล้วกันเราแทบจะไม่มีโค้ดใหม่ๆเลยหมายความว่าพูดง่ายว่า10ปีที่ผ่านมาหรือ15ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราส่งออกของเดิมๆในขณะที่เวียดนามเนี่ยคือมีสินค้าในกลุ่มใหม่ๆโค้ดใหม่ๆเยอะขึ้นปรับไปตาม supply chain ของโลกจนตรงนี้มันก็กลับมาว่าโครงสร้างอุตสาหกรรมโลกเปลี่ยนไปโครงสร้าง supply chain โลกเปลี่ยนไปโครงสร้างอุตสาหกรรมไทยเปลี่ยนทันไหมตรงนี้มันจะมีความคล้ายๆญี่ปุ่นก็คือญี่ปุ่นเนี่ยจริงๆก็มีอุตสาหกรรมที่เปลี่ยนผ่านทันและก็มีอุตสาหกรรมที่เปลี่ยนผ่านไม่ทันเหมือนกันฉะนั้นการปรับไม่ทันเนี่ยมันก็จะนำมาสู่ การที่บริษัทกลายเป็น zombie firm เนี่ยแหละครับถ้าเรายังหากลยุทธ์ระดับประเทศแล้วก็ work กันในเชิงทั้งภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ระบบสถาบันการเงินไม่ได้ผมว่าโอกาสที่มีความเสี่ยงอันนี้ก็มีความสูงครับผมคิดว่า role ของภาครัฐเนี่ยจริงๆมี active role ที่มากขึ้นในการกำหนดว่าจริงๆ product champion ของประเทศไทยคืออะไร เราคงไม่ได้เลือก product champion 100 product มันคง ไม่มีอะไรเป็นแชมป์สักอันแต่อย่างน้อยถ้าเรา identify ได้ว่าสัก10 product ที่จะเป็น product champion เป็นอุตสาหกรรม หลักที่เราพาไปแล้ว game plan ของเราคืออะไรโดยที่ game plan นั้นเนี่ยเรียกว่า work กับภาคเอกชนภาคเอกชนไทยเนี่ยต้องบอกว่าบริษัทขนาดใหญ่เนี่ยเก่งอยู่แล้วในการหาตลาดใหม่ๆในการ innovate ในการสร้างสินค้าใหม่ๆเพียงแต่ว่าจะทำยังไงให้มันเกิดแรงจูงใจให้บริษัทใหญ่ๆเนี่ย พา supply chain ซึ่งเป็น SME เนี่ยโตไปได้ด้วย ซึ่งอันนี้มันไม่ได้ใช่แค่พูดถึงภาคการผลิตนะครับ เรากำลังพูดถึงจริงๆ ภาคบริการอย่างได้เลยอย่างยกตัวอย่างคือถ้า ลองคิดเล่นๆนะครับ เราอยากกระตุ้นท่องเที่ยวไทยเราบอกว่าเรามีกำลังเหลือถ้ามี capacity เหลือของอุตสาหกรรมการบินไทยเนี่ยจริงๆลองคิดดูนะครับถ้าเราเรียกว่าออกตั๋วฟรีเพื่อชวนคนต่างชาติมาพักในโรงแรมที่เป็น SME มาใช้จ่ายกับ ร้านค้านะครับร้านอาหารสถานบันเทิงที่เป็น SME แล้วเวลาเราชวนคนมาเราให้ตั๋วไป1คนเขาคงไม่มาเที่ยวคนเดียวไหมครับเขาก็คงต้องพาครอบครัวพาเพื่อนพา partner เข้ามาด้วย ตรงนี้มันก็เป็นตัวอย่างไอเดียง่ายๆที่จริงๆมันก็พอทำได้นะโดยที่ไม่ใช่จำเป็นจะต้องเป็นภาคการผลิตหรือว่าภาค อุตสาหกรรมเสมอไปถ้าจะชวนเขามา SME ไทยมาเข้าระบบเนี่ย มันก็ต้องส่งสัญญาณว่านโยบายแรงจูงใจเนี่ยมัน เสถียรและมันมั่นคงนะไม่ใช่ชวนเขามาปีนี้เสร็จแล้วอีก2ปีบอกว่าไม่มีแรงจูงใจนี้แล้วเขาก็ ไม่ใช่ฉะนั้นมันก็ต้องเป็นการสร้าง trust แหละให้ SME เข้ามาแล้วมันก็คงต้องมีเรียกว่าการ amnesty อ่ะคือการบอกว่ายอมอ่ะคือปี2ปี3ปีแรกนะเข้ามายังไม่ต้องจ่ายได้อยู่แค่เข้ามาก่อนเข้ามาแสดงตัวตน